คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร บริหารหุ้น VS บริหารสุขภาพ ตั้งแต่เกษียณจากงานประจำ ซึ่งก็คือเมื่ออายุประมาณ 51-52 ปีจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลาประมาณ 20 ปีมาแล้ว สิ่งที่ผมทำเป็นหลักและเป็นชีวิตประจำวัน มีอยู่ 2 เรื่องคือ 1. บริหารหุ้นและการลงทุน 2. บริหารสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โดยเฉพาะเมื่อคนมีอายุมากขึ้น เพราะทั้งสองเรื่องนี้มีผลต่อความสุขมากที่สุด และมากกว่าเรื่องอื่นๆ นับถึงวันนี้ผมคงทำได้ค่อนข้างดีทั้งสองเรื่อง ดูจากความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง คือเงินในพอร์ตเพิ่มขึ้นประมาณ 30 เท่า และขาดทุนเพียง 3 ปี และปีที่ขาดทุนสูงสุดอยู่ที่เพียงประมาณ 15% ในปีวิกฤตซับไพรม์ในด้านของสุขภาพผมก็ไม่เคยป่วยหนักจนต้องนอนโรงพยาบาล ยังไม่เป็นโรคไม่ติดเชื้อยอดนิยม เช่น เบาหวาน ความดัน หัวใจ และมะเร็ง แม้ว่าต้องอาศัยยาควบคุมตัวเลขทางสุขภาพหลายๆอย่าง แต่นั่นก็คือส่วนหนึ่งของการบริหารสุขภาพที่ทำมาโดยตลอด และเพิ่มมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น และเกษียณจากงานประจำ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะคุยหรือฉลองความสำเร็จ เพราะประสบการณ์จากคนอื่นที่ผมพอจะรู้จักหรือได้ยินได้เห็นก็คืออย่าโม้เกี่ยวกับการลงทุนและสุขภาพ เพราะสงครามยังไม่จบอย่านับศพทหาร หรือความหมายก็คือทั้งการลงทุนและสุขภาพนั้นเขาวัดกันตอนจบคือหยุดลงทุนและหรือตาย เรื่องของสุขภาพนั้นผมยังจำได้ว่ายุคหนึ่งที่คนไทยเริ่มสนใจรักษาสุขภาพกันมากขึ้น ซึ่งเกิดจากหนังสือแนวทางการดูแลสุขภาพสมัยใหม่ เช่นอายุ100ปีมีสุข จนมีผู้นำทางสังคมและเศรษฐกิจบางคน ประกาศตั้งชมรมคนอยู่100ปี เธอเผยแพร่เคล็ดลับการมีชีวิตและสุขภาพที่ดีเลิศ และประกาศว่าตนเองที่มีอายุระดับ 60 ปีแล้ว จะอยู่จนถึง100ปีแน่นอน ซึ่งคนจำนวนมากรวมถึงผมเองก็เชื่อ เพราะเขาแข็งแรงและดูหนุ่มมาก ถ้าจำไม่ผิดท่านประธานชมรมเพิ่งเสียชีวิตหลังจากจัดตั้งชมรมไม่เกิน 10 ปี ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเสียชีวิตเพราะอะไร แต่ไม่ใช่ด้วยอุบัติเหตุอย่างแน่นอน ตั้งแต่นั้นมาผมก็มักจะคอยจดจำว่ามีใครที่บอกว่าตนเองจะอยู่จนถึงอายุ100ปี หรือคุยว่าตนเองแข็งแรงขนาดไหน และก็พบบ่อยๆว่าเขาก็ตายในอายุขัยปกติ หรือบางคนก็ต่ำกว่านั้น ไม่ได้แตกต่างจากคนธรรมดาที่ไม่ได้บริหารจัดการอะไรกับสุขภาพเลย คนที่อายุยืนและสุขภาพดีจริงๆที่ยังคุยได้ ทั้งๆที่อายุเกิน 90 ปีแล้ว ที่ผมเช็คดูนั้น นอกจากจะบริหารจัดการสุขภาพ บางคนก็ทำอย่างดีตามที่คุยแล้ว พวกเขาก็มักจะมีพ่อแม่หรือบรรพบุรุษที่อายุยืนมาก ทั้งๆที่ไม่เคยต้องออกกำลังกาย และควบคุมอาหาร หรือทำสิ่งต่างๆแบบที่เชื่อกันในปัจจุบัน ดังนั้นผมจึงคิดว่าเรื่องของสุขภาพที่ดีและอายุขัยที่ยืนยาวนั้นคงต้องมีโชคที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือในการบริหารหรือดูแลสุขภาพทั้งหมดบางทีปัจจัยสำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องของยีนของแต่ละคนที่อาจจะมีอิทธิพลมากกว่าส่วนเรื่องของการดูแลจัดการสุขภาพอาจจะเป็นแค่ปัจจัยสนับสนุนให้ร่างกายทำหน้าที่ได้ตามปกติตามธรรมชาติของมันและนั่นก็คือความเชื่อของผมในตอนนี้ที่ว่าเรื่องของสุขภาพนั้นอาจจะ 80-90% ขึ้นอยู่กับการจัดการไม่กี่เรื่องและส่วนใหญ่แล้วผมก็ทำมันถ้ามันไม่ได้ลดความสุขหรือทำให้ผมรู้สึกว่ามันทรมานมากเกินไปข้อแรกคือเรื่องของการกินซึ่งผมพยายามกินแบบไม่ให้อิ่มเกินไปหรือพอเริ่มรู้สึกอิ่มก็จะหยุดทันทีเน้นการกินอาหารที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานสูงเช่นแป้งและน้ำตาลซึ่งจะเปลี่ยนเป็นไขมันถ้าร่างกายใช้ไม่หมดผมทำแบบนี้ก็เพื่อคุมน้ำหนักไม่ให้สูงเกินเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปแต่ผมจะไม่อดอาหารหรือที่เรียกว่า fasting ทุกรูปแบบเช่นเดียวกับการที่ไม่เลี่ยงอาหารมันหรือคอเลสเตอรอลสูงผมจะกินตามใจปากถ้าอร่อยผมกินซึ่งรวมถึงเบียร์วันละกระป๋องผมคิดว่าถ้าไม่กินมากเกินไปไม่น่าจะเป็นอันตรายแม้ว่าจะมีการศึกษาใหม่บอกว่าแค่เบียร์วันละกระป๋องก็อันตรายต่อสุขภาพไม่ควรกินทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นบอกว่าไวน์วันละแก้วเป็นผลดีต่อสุขภาพนอกจากอาหารแล้วผมกินวิตามินหลักๆหลายชนิดเช่นวิตามิน C B และ D แร่ธาตุบางอย่างที่สำคัญต่อการทำงานของร่างกายเช่นสังกะสีสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นที่ช่วยให้เครื่องยนต์ซึ่งก็คือร่างกายทำงานได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัดผมตรวจสุขภาพโดยการตรวจเลือดทุก 6 เดือนเพื่อดูและควบคุมสารเคมีต่างๆเช่นระดับคอเลสเตอรอลน้ำตาลและอื่นๆซึ่งในช่วงเวลานี้ที่อายุมากขึ้นก็จำเป็นต้องคอยควบคุมไม่ให้ตัวเลขเกินเลยหรือต่ำกว่าค่าปกติเพราะตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวบ่งบอกที่ชัดเจนว่าร่างกายจะเกิดปัญหาถ้าไม่จัดการดังนั้นผมจึงต้องกินยาบางอย่างที่จำเป็นแต่ผมเลิกที่จะกินยาหรืออาหารเสริมประเภทกินแล้วอายุยืนกินแล้วสมองดีหรือกินแล้วหลับสบายและอื่นๆที่มีการโฆษณาแนะนำกันมากมายในสมัยนี้รวมถึงไม่ฉีดฮอร์โมนหรือสเต็มเซลล์ที่อาจจะกำลังฮิตกันข้อ 2 ที่ผมทำมาตลอดในการดูแลสุขภาพก็คือการออกกำลังกายซึ่งผมใช้วิธีการวิ่งช้าๆหรือจ็อกกิ้งวันละประมาณ3กิโลเมตรและใช้เวลาประมาณ 30-40 นาที สัปดาห์ละ 5-6 วัน ซึ่งผมทำมาอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ผมคิดว่าถ้าผมยังทำเท่าเดิมได้ สุขภาพผมก็น่าจะยังดีหรือไม่ถดถอยลง เวลาวิ่งผมเองก็มักจะคิดไปเรื่อยๆในทุกเรื่องที่ต้องการสมาธิและการตรึกตรองแบบลึกซึ้ง ผมคิดว่าไอเดียสำคัญในชีวิตเกิดขึ้นในขณะที่กำลังวิ่งไม่น้อยกว่า 30% บ่อยครั้งเวลาวิ่งผมคิดถึงชื่อของซีรีส์ทีวีดังในสมัยที่เป็นหนุ่มของผม คือเรื่อง Run for Your Life หรือวิ่งเพื่อชีวิตในเรื่องของการลงทุนนั้น ผมคิดว่ามีความคล้ายคลึงกับเรื่องของสุขภาพในหลายๆประเด็น เริ่มตั้งแต่การที่ผมเชื่อว่าโชคมีผลต่อการตอบแทนการลงทุนของผมค่อนข้างมาก ส่วนการจัดการหรือการบริหารการลงทุนนั้น แน่นอนก็เป็นส่วนสำคัญ แต่เป็นประเด็นว่าเราจะทำผิดไม่ได้ ถ้าทำผิดจากที่ควรจะเป็น ผลตอบแทนอาจจะเลวร้ายหรือถึงหายนะได้ คล้ายๆกับเรื่องของสุขภาพที่ว่าถ้าคุณสูบบุหรี่ต่อให้คุณออกกำลังกายและดูแลสุขภาพแค่ไหนมันก็ไปไม่รอด ความโชคดีของการลงทุนของผมอยู่ที่ว่าผมได้เริ่มลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังโตสุดยอดและบริษัทจดทะเบียนรุ่นใหม่ที่ขยายตัวและเอาชนะบริษัทรุ่นเก่าที่กำลังถูกทำลายโดยที่บริษัทผู้ชนะสามารถสร้างป้อมปราการปกป้องตนเองในระหว่างที่ธุรกิจขยายตัวขึ้นและกลายเป็น super stock หรือหุ้นที่มีค่ามากวัดจากค่า PE ที่สูงลิ่วและนั่นก็คือสถานการณ์ที่เรียกว่าตลาดหุ้นยุค VI ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ผมที่โชคดีแต่เป็นกลุ่มนักลงทุน VI แทบทั้งหมดที่ทำผลงานการลงทุนติดระดับโลกในยุคนั้นการบริหารการลงทุนของผมเองนั้นก็คล้ายๆกับเรื่องของสุขภาพผมไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนพูดง่ายๆไม่มีสูตรลับหรือความสามารถพิเศษผมแทบไม่เคยไปพลิกหินทุกก้อนเพื่อค้นหาหุ้นมหัศจรรย์ผมไปเยี่ยมบริษัทน้อยมากและไม่เคยไปงาน Company Visit หรือพบผู้บริหารจดทะเบียนที่ตลาดหลักทรัพย์เลยที่ทำตลอดก็คือการเดินช้อปปิ้งตามห้างและร้านค้าต่างๆเหมือนกับคนทั่วไปเพียงแต่ผมจะคิดไปด้วยว่าสินค้านั้นเป็นของบริษัทจดทะเบียนไหนและมันดีแค่ไหนราคาของหุ้นเป็นอย่างไรผมอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทหรือไม่ผมจะเลือกบริษัทหรือหุ้นที่ดีระดับต้นๆของประเทศที่ไม่มีใครสามารถแข่งขันได้และซื้อได้ในราคาที่ค่อนข้างถูกคือค่า PE ไม่สูงเกินไปเทียบกับหุ้นทั่วไปในตลาดและในอุตสาหกรรมเดียวกันจำนวนบริษัทที่ถือก็ประมาณ 5-6 ตัวหลักๆเก็บไว้โดยแทบไม่ต้องทำอะไรแต่ทุกไตรมาสก็ต้องคอยดูผลประกอบการและธุรกิจว่ายังดีขึ้นหรือดีเหมือนเดิมไหมถ้าใช่ก็ถือต่อไป ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้องเปลี่ยน แต่กรณีหลังนั้นมักจะเกิดไม่บ่อย เพราะหุ้นหรือบริษัทที่ดีจริงนั้นจะไม่แย่ลงง่ายๆ ผมลงทุนระยะยาวแทบจะตลอดชีวิต ตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลงผมไม่ค่อยสนใจ ผมสนใจว่าหุ้นหรือพอร์ตของผมควรจะขึ้นมากกว่าลงนับเป็นรายปี ผมสนใจว่ามูลค่าปันผลแต่ละปีของผมควรจะขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีแบบช้าๆ ผมไม่สนใจที่จะเข้าไปเล่นหุ้นเก็งกำไรที่มักจะขึ้นลงแรงมาก บางทีเป็นเท่าๆในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ผมไม่สนใจที่จะใช้มาจิ้นหรือการกู้เงินมาลงทุนซื้อ ผมไม่ต้องการผลตอบแทนที่สูงมากในบางช่วงแต่ต้องเสี่ยงมากถ้าเกิดเหตุการณ์เลวร้าย เป้าหมายการลงทุนของผมก็คือได้ผลตอบแทนปีละ 10% แบบทบต้นในช่วงที่เข้าตลาดหุ้นใหม่ๆ แต่ในระยะหลังนี้ผมคิดว่าน่าจะลดลงเหลือ 7% เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของไทยถดถอยลงมาก และบริษัทจดทะเบียนก็โตช้าลงมากหรือแทบไม่โตเลย ว่าที่จริงผมกำลังเปลี่ยนแปลงการจัดการลงทุนของผมครั้งใหญ่ คือจะไปลงทุนทั่วโลก เนื่องจากตลาดโลกของการลงทุนเปิดกว้างมาก นักลงทุนแทบทุกคนก็สามารถลงทุนได้ บางทีอีกสัก10ปี ผมคงมาเล่าได้ว่าผมจัดการอย่างไร และผลลัพธ์คืออะไร คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์ โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆ ครั้งต่อไปค่ะ